สวัสดีค่ะ Topsibian ในยุคที่มีกล้องจับภาพได้ทุกอย่างทำให้เราได้เห็นอะไรแปลกๆมากมาย เรียกได้ว่าเมื่อใครสักคนรู้ ทั้งโลกก็ต้องรู้ตาม เหมือนอย่างเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ ที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนบันทึกเอาไว้ได้ แต่ละโมเมนต์จะน่าร้องว้าวแค่ไหน ตามมาดูกันเลยค่ะ เรามี TopSib Box โฉมใหม่ ให้คุณอร่อยจุใจในปริมาณที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม มีขนมใหม่ๆรสชาติอร่อยๆเพียบ เช่น คริสช็อกโก้ ลูกอม DIY คิทแคทรสชาติใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย yum Enjoy และแชร์กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักได้มากขึ้น มาเลย สั่งซื้อกล่องของเราผ่าน LINE @topsib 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 ลิงก์ใต้ description งูบุกบ้าน คลิปนี้ต้องยอมใจให้คนถ่ายจริงๆ ก็แขกที่ไม่ได้รับเชิญอย่างงูตัวเบิ่มขนาดนี้เข้ามาทักทายในบ้าน ยังมีสติถ่ายไว้ได้อีก แถมยังโชว์ความยาวตั้งแต่หัวจรดหางกันชัดๆถ้าเป็นเราเราก็คงเผ่นไปแล้ว ก็รู้นะว่าพี่เขาไม่ทำอันตราย แต่แหม เห็นขนาดแล้วขนหัวลุก ไม่รู้ว่าอยู่ในป่ามันน่าเบื่อเกินไป เลยจงใจเลื้อยเข้าบ้านเข้ามาทักทายชาวมนุษย์หรือเปล่านะ จมูกของอุ๋ง แมวน้ำเป็นสัตว์ที่มีความสามารถในการอยู่ใต้น้ำได้นาน แต่ยังไงก็ต้องโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือน้ำบ้าง แล้วคุณเคยเห็นตอนที่มันขึ้นมาหายใจกันไหม งั้นดูนี่เลย จมูกของน้องจะบานเป็นรูใหญ่ชัดเจนเมื่อขึ้นมาสูดอากาศ ประมาณว่าขอเต็มปอด ก่อนจะลงไปใต้น้ำแล้วปิดรูจมูกจนสนิท เป็นฟังก์ชันเปิดปิดอัตโนมัติที่เห็นแล้วเอ็นดู แถมน้องไม่ได้ทำแค่ครั้งสองครั้ง โชว์เต็มเหนียวให้เห็นรูจมูกบานๆอีกต่างหาก แหม เห็นกล้องแล้วโชว์ใหญ่เลยนะ สิ่งสุดสยองบนหาดบอนได ผู้คนในเมืองซิดนีย์พากันแตกตื่น เมื่อได้เห็นวัตถุลึกลับประหลาดขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนหาดบอนไดในเช้าวันหนึ่ง มีหนวดหยึกหยุยตรงกลางเป็นสีแดง น่าสยดสยองชอบกล แต่หลังจากนั้นก็ถึงกับบางอ้อว่านี่เป็นสระน้ำ ส่วนหนึ่งของการโปรโมทซีรีส์สยองขวัญ Stranger Things ที่กำลังจะเปิดตัวซีซั่น 4 ทาง Netflix ตามเมืองใหญ่ๆหลายแห่งทั่วโลกต่างหาก โล่งอก นึกว่าสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนบุกโลกซะอีกนะเนี่ย ดำน้ำกับฉลามวาฬ ปกติแค่ลงไปโลกใต้น้ำก็ถือว่าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้มากมายแล้ว แต่จะดีกว่าไหม ถ้ามีเพื่อนเล่นที่เป็นสัตว์ใต้ทะเล เหมือนในคลิปนี้ ที่ชายคนหนึ่งดำน้ำไปพร้อมกับฉลามวาฬตัวเบ้อเริ่ม ที่ผลัดเปลี่ยนกันมาเข้าเฟรม ราวกับจะอวดชาวโซเชียลว่าหน้าตารูปร่างเราดีมากๆเลยนะนุช อีกทั้งยังอ้าปากแบนกว้างเพื่อเล่นน้ำด้วย งานนี้แฮปปี้ทั้งคนและปลา แหวกว่ายไปมาสนุกสนานเลยทีเดียว แต่ถ้างับขึ้นมาก็ตัวใครตัวมันนะจ๊ะ โยนโบลิ่งขั้นเทพ มาดูความเจ๋งทั้งฝีมือและลีลาที่เกิดจากการท้าทายของป้าข้างบ้าน เอ้ย เพื่อนบ้านของหนุ่มคนนี้ ที่บอกว่าเขาไม่มีทางโยนโบลิ่งได้หรอก แหม ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้ เพราะหนุ่มกล้ามแน่นเลยต้องจัดไม้เด็ดสักหน่อย ด้วยการปั่นลูกโบลิ่งให้หมุนติ้วพร้อมกับกลิ้งไปช้าๆ ก่อนจะโยนอีกลูกหนึ่งนำหน้าไปสไตรค์ก่อนอย่างน่าทึ่ง แต่ความว้าวยังไม่หมดแค่นั้น เพราะลูกที่หมุนติ้วๆก็ล้มอีก10 พินในเวลาต่อมา โว้วสยบคำท้าของเพื่อนไปได้อย่างสวยงามสุดๆเลยจ้า ขันวิเศษ หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ เราจะบอกให้ว่าสิ่งนี้คือขันทิเบตที่มีไว้สำหรับบำบัดหรือผ่อนคลาย แต่สายมูอาจจะต้องอ้าปากค้างกับอิทธิฤทธิ์การบังคับกระแสน้ำของพ่อหนุ่มคนนี้ ที่พอวนๆไปสักพักหนึ่งก็เป็นแบบนี้ ว้าว มีคาถาดี หรือมนต์วิเศษอะไรที่ทำให้เกิดความมหัศจรรย์คะเนี่ย ชาวเน็ตบางคนก็มาคอมเมนต์ว่าน้ำนี้มีพลังงานสูง บางก็ว่าเป็นเพราะแม่เหล็ก แต่ที่แน่ๆ ถ้าจะเลิศเวอร์ขนาดนี้คงต้องสาธุ99แล้วล่ะค่ะ รถไฟโบลิ่ง คนเล่นโบลิ่งมันธรรมดาไปแล้ว งั้นเปลี่ยนให้พานะอย่างรถไฟมาเล่นบ้างสิ เร้าใจฝรั่งมุงแน่นอน พูดแล้วจะหาว่าคุย เอ้า ไปดูกันจ้า โอ้โห ชนลูกบอลขนาดใหญ่กระเด้งไปโดนพินล้มระเนระนาดไปเลย entertain ผู้โดยสารกันเน้นๆ แถมได้โชว์ skill คนขับอีก หรือว่าที่เก่งแบบนี้ เป็นเพราะแอบไปฝึกนอกเวลางานมาใช่ไหมคะเนี่ย บดขยี้บี้คามือ เดอะฮักอาจไม่ได้มีแค่ในภาพยนตร์อีกต่อไป เมื่อคุณพี่คนนี้จะมาโชว์พลังยักษ์เขียวเวอร์ชั่นคนจริงให้ดู ยักษ์ใหญ่แค่ไหนสังเกตได้จากมือ ดูสิ เมื่อลองเทียบกันกระป๋องใบเล็กติดเดียวเอง นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะหลังจากดื่มหมดแล้ว พี่เขาก็จัดการบดขยี้ บี้กระป๋องจนมันแบนแต๊ดแต่คามือ เธอ นั่นมันกระป๋องเลยนะนั่น บี้จนแหลกขึไปแล้วจ้า เอาเป็นว่าเห็นแล้วก็อย่าไปซ่าล่ะ เดี๋ยวจะโดนเปลี่ยนจากบี้กระป๋องไปบดกระดูกแทนได้นะ ผงโกโก้ที่ไม่ละลาย เห็นผงโกโก้น่ากินอย่างนี้ คิดว่าถ้าเอาไปผสมกับนมแล้วคนให้เข้ากัน คงจะฟินน่าดู แต่แล้วกลับผิดคาด เมื่อเอาลงไปจุ่มนมแล้วยกขึ้นมา ก็ไม่ปรากฏว่าผงจะละลายแต่อย่างใด ลองเอาไม้จิ้มดู เฮ้ย ยังคงความเป็นผงไม่เปลี่ยนแปลง ขยี้ตาแล้วดูซ้ำก็ยังคงสภาพเห็น เป็นผงโกโก้สุดมหัศจรรย์จริงๆ สรุปแล้วเจ้าของคลิปจะยังได้กินอยู่ไหม ให้ทาย เครื่องดื่มสาดกระจายบนถนน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งในเกาหลีใต้ รถบรรทุกคันหนึ่งบรรทุกเครื่องดื่มบรรจุขวดแก้วไว้เต็มตู้ พอดีโค้งดันเกิดพลาดท่าเสียที ทำให้จนเครื่องดื่มที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆถูกเหวี่ยงหล่นแตกกระจายไปทั่วถนน โอ้โห ความซ่าสาดกระจายจนเห็นฟองฟูทั่วบริเวณ ดูน่าเสียดาย แต่สักพักสิคะ ว้าว ประชาชนคนเกาหลีเขาออกมาช่วยกันเก็บกวาดจนถนนสะอาดเอี่ยม อย่างกับไม่เคยเกิดเหตุการณ์ใดๆมาก่อน ส่งพัสดุแบบนักศึกษาโลจิสติก เวลาสั่งของ ใครๆก็อยากได้พัสดุเร็วๆ แต่จะทำยังไงดีนะ งั้นก็ให้พวกเขาเหล่านี้ช่วยสิคะ เพราะนี่คือการส่งของแบบนักศึกษาโลจิสติก ใช้พื้นที่ลาดเองให้เป็นประโยชน์ ว่าแล้วก็ส่งลงไปเลยจ้า วืด พัสดุลงไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจะไปหยุดอยู่ที่คุณพี่ผู้ชายเสื้อดำได้แบบพอดีเป๊ะ จะว่ารถก็ใช่ จะว่าหาทำก็ไม่เชิง ว่าแต่ใครเป็นคนคิดวิธีนี้นะเนี่ย อัจฉริยะเวอร์ เทคนิคจับปลาริมถนน ทีแรกก็นึกสงสัยว่าหนุ่มคนนี้มาด้อมๆมองๆอะไรอยู่ตรงบริเวณอ่างเก็บน้ำพร้อมสวิงจับปลาขนาดย่อมๆเหมือนรอจับอะไรสักอย่าง ถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่าเขากำลังช้อนปลาอยู่ค่ะ งานนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียว จะเห็นได้ว่าข้างๆก็มีผู้ร่วมขบวนเกมนี้ด้วยเหมือนกัน แค่จ้องดีๆว่ามีปลาตัวไหนกำลังจะตกลงมา แล้วอาศัยการเล็งให้ถูกจังหวะ จากนั้นก็ฟึบเข้าเป้าไปเลยจ้า เป็นการช้อนปลาแนวใหม่ที่เน้นสนุก ไม่เน้นปริมาณของจริง พลังปริศนาสีขาว เห็นอย่างนี้อาจมีขนหัวลุก คิดว่าวิญญาณร้ายกำลังเฮี้ยนอยู่ในหม้อจนสุดท้ายแตกดับสลายไป เหมือนในภาพยนตร์แฟนตาซี ก่อนจะไปเรียกพ่อหมอมาปัดเป่า เราขอเฉลยก่อนว่าแท้จริงแล้วมันคือน้ำแข็งแห้ง ที่คาดว่าน่าจะทำปฏิกิริยาจนวิ่งวนชนหม้อทั้ง3มุม หมุนติ้วติ้วระดับไป ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดเลย แต่ถ้ามีอย่างอื่นโผล่ขึ้นมาก็บ้านใครบ้านมันนะคะ ไอเดียรดน้ำสุดคูล เคยไหมโดนคุณแม่หรือใครสักคนในบ้านให้ไปรดน้ำด้านนอก แต่แหม อากาศร้อนเหมือนตกนรกขนาดนี้ ไม่ไหวมั้ง ก็เลยทำให้บ้านนี้คิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมา ด้วยการนำสายยางรดน้ำไปติดตั้งเข้ากับพัดลมซะ แล้วก็กดสวิตช์ให้มันส่ายหน้าไปมาเท่านั้น ก็รดน้ำได้สบาย ไม่เปลืองแรงแล้วล่ะ ส่วนค่าไฟจะเท่าไหร่นั้นก็รอดูบิลสิ้นเดือนกันได้เลยนะจ๊ะ เกือบเท่แล้วเชียว นี่ไม่ใช่งานหนัก แต่เป็นงานใหญ่แสนสนุก กับการยกลังโฟมที่ซ้อนกันหลายแถวของพี่ๆเหล่านี้ อาจไม่ต้องใช้แรงมาก แต่ใช้วิทยายุทธแทน เพราะลังที่สูงเสียดเพดานขนาดนั้นพี่ยังแบกได้ แหม สุดคูลของจริง จนกระทั่งถึงรถบรรทุกเท่านั้นแหละ เรี่ยวแรงแขนหดหายไปเฉย ทุกสิ่งร่วงล้มขึ้นลงมาในพริบตาเดียว โถโถ เกือบเท่แล้วไหมล่ะ คราวหน้าพี่อย่าลืมแก้มือนะ ชาวเน็ตรอปรบมือให้อยู่จ้า มายากลน้ำแข็ง อยากได้น้ำแข็งแบบพิเศษไหมคะ มาเลยจะทำให้ดูเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วก็เทน้ำเปล่าออกจากขวดให้ดู แต่ไงน้ำเปล่าที่เทใส่กระบอกถึงกลายเป็นน้ำแข็งได้ล่ะ เรื่องนี้ไม่ต้องอาศัยคาถาใดๆ เพียงแค่เอาน้ำที่มีความบริสุทธิ์ไปแช่ในอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง โดยที่ยังไม่กลายเป็นน้ำแข็ง จากนั้นเอามาเทโชว์เพื่อนๆได้เลย น้ำที่เทออกมาจะแข็งตัวทันที เป็นเหมือนสเลอร์ปี้นี่แหละค่ะ หาเพื่อนเล่นฟุตบอล ปกติแล้วฟุตบอลต้องเล่นกันเป็นทีม แต่ถ้าหาทีมไม่ได้ก็หาใครสักคนมาเป็นคู่ซ้อมก็ยังดี เหมือนคุณลุงท่านนี้ไงล่ะ แต่เหมือนจะแหวกแนวกว่า เนื่องจากคู่ซ้อมของคุณลุงเป็นรถตักดิน ในเมื่อมาจอดอยู่ใกล้ๆก็ใช้ให้เป็นประโยชน์สักหน่อย ดูแฮปปี้ดีดากันทั้งสองฝ่าย ว่าแต่จะอึ้งกับอะไรก่อนดี ระหว่างไอเดียของคุณลุง กับทักษะของคนขับรถกันเนี่ย paddle board ที่โลกต้องจำ เราคงเคยเห็น paddle board หรือบอร์ดสำหรับยืนพาย ซึ่งมักจะมีไว้เล่นตามชายฝั่ง แต่ของแบบนี้มันก็ไม่ตายตัวเสมอไป มนุษย์เสียอย่างจะเล่นแบบไหนก็ย่อมได้อยู่แล้ว เช่นเดียวกับหนุ่มคนนี้ที่ขอโชว์ลีลา วิ่งมาพร้อมไม้พาย และกระโดดลงไปบนบอร์ดที่วางอยู่ในแม่น้ำ ตูม พายเล่นสนุกสนานพอประมาณ แล้วก็เทียบท่าขึ้นฝั่งอย่างสบายใจ โดยที่ลีลาก็ยังดีเหมือนเดิม ทีนี้ใครที่ชอบเล่น paddle board แต่ไม่อยากไปทะเล จะเอาไอเดียนี้ไปลองก็ได้นะคะ ภูเขาน้ำแข็ง มาดูของจริงไม่อิงภาพยนตร์ที่เจ้าของคลิปแชร์มาให้ชาวโซเชียลได้ร่วมลุ้นบรรยากาศระทึกกันทั่วหน้า เมื่อเรือลำนี้ได้เข้าใกล้กับภูเขาน้ำแข็งขนาดพอประมาณ จนทำให้ผู้คนร้องโอ้ my god หรือว่านี่จะเป็นเหมือนในเรื่องไททานิกกันนะ พร้อมกับพากันจับตาดู สุดท้ายก็ผ่านไปเฉียดฉิว ไม่สร้างความเสียหายแต่อย่างใด เป็นอันว่าเรือไม่แตกไม่เป็นอะไร โล่งอกไปนะคะทุกคน เป่าฟองอากาศใต้น้ำ ใครจะไปคิดว่ามนุษย์เราจะเป่าฟองอากาศใต้น้ำได้เลิศยิ่งกว่าปลา มาดูให้เห็นจะจากกันไปเลยดีกว่า กับการเป่าฟองน้ำที่ไม่ธรรมดา เพราะหนุ่มคนนี้เป่าออกมาเป็นวงสองรอบ และที่สำคัญเมื่อสองวงแตกกัน ก็รวมตัวกันเป็นวงเดียวอย่างน่าอัศจรรย์อีกต่างหาก ว้าว ล้ำเลิศขนาดนี้ อยากรู้จริงๆว่าทำได้ไงนะ เหลือเชื่อมากๆเลย แหใต้น้ำ หนึ่งในวิธีการจับปลาที่ค่อนข้างง่าย และได้ปลาจำนวนมากวิธีหนึ่งก็คือการเหวี่ยงแห แต่คนส่วนใหญ่มักจะสนใจตอนลากแหที่มีปลาติดขึ้นมาจำนวนมาก น้อยคนที่จะได้เห็นภาพใต้น้ำว่าถูกแหโยนลงไป งั้นเราก็ไปดูสิคะ สวยงาม Amazing อย่างไม่น่าเชื่อ ก่อนที่จะค่อยๆหุบจับปลาขึ้นไปด้านบนอย่างที่เราคุ้นเคยนี่แหละค่ะ เต่าวาร์ป มาถึงความช่างแกล้งของเพื่อนที่สร้างสรรค์ไม่เบา กับการวาดเต่าคอยาวในแท็บเล็ตให้มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ จากนั้นก็ถูกยืดลำคอให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ เจ้าของงานกำลังตั้งใจจะทำอะไรกับเจ้าเต่ากันแน่ นี่มันเต่านะ ไม่ใช่ยีราฟ จะยืดคอให้ยาวไปถึงไหน หันไปอีกที เฮ้ย เจ้าเต่าวาร์ปไปอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเพื่อนแล้ว ทำเอาคนที่กำลังนั่งส่องโซเชียลสะดุ้งกันไปเลย แหม เข้าใจเล่น แกล้งเขาวันนี้ ระวังวันหน้าจะโดนเอาคืนนะคะ ก้นมดเปลี่ยนสี ใครว่ามดจะต้องมีก้นสีตามธรรมชาติเสมอไป บางทีก็เปลี่ยนสีตามของที่กินได้นะ เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ ไม่เชื่อดูคลิปนี้เลยค่ะ ที่มดช่างไม้กลุ่มนี้กำลังดูดน้ำหวานสีเขียวบนกระดาษ หากสังเกตดีๆว่าตรงก้นพวกมันมีสีเขียวตามอาหารไปด้วย ดูสิ เป็นเหมือนกันยกฝูงเลยอะย้อมสีหมดทั้งฝูงอย่างนี้ เชื่อว่าพวกมันมองก้นกันเองต้องมีเลิ่กลั่กกันบ้างนะ วิธีป้องกันห้องเหม็น อารมณ์คนอยู่ห้องเช่าหรือคอนโดเนอะ บางครั้งก็นึกอยากจะทำอาหารกินเองบ้าง แต่ทำไงได้ ปรุงอาหารแต่ละทีฟุ้งไปทั่วห้อง เลยทำให้เจ๊คนนี้ปิ๊งไอเดีย ในเมื่อนอกหน้าต่างมีแอร์คอมเพรสเซอร์อยู่ งั้นก็ยกเตาไฟฟ้ากับกระทะไปผัดกันเลยสิคะ ให้ feel แบบเชฟกระทะแหลกลอยฟ้า คราวนี้ไม่ส่งกลิ่นรบกวนในห้องแล้ว แต่อาจจะเผื่อแผ่ไปห้องข้างๆแทนนะสิ เอาเป็นว่าอย่าหาทำนะทุกคน อันตรายและอาจเสี่ยงได้ของแถมจากเพื่อนบ้านทุกเมื่อเลยล่ะจ้า โต๊ะอาหารเคลื่อนที่ นี่ก็ไม่รู้ว่าเร่งรีบหรือกลัวมื้ออาหารขาดตอนกันแน่ เลยทำให้หนุ่มๆกลุ่มนี้กินไปขับไปแบบครบเซต พร้อมกับแวะเติมน้ำมันสักหน่อย ทำเอาเด็กปั๊มถึงกับงงว่าของจริงหรือฝันไป แถมพอเติมเสร็จแล้วก็ลั่นฉิวปิวลม โดยไม่ขัดจังหวะการกินเลยสักนิด เห็นแล้วก็ทึ่งกับความ create ที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิด แต่ที่แน่ๆอย่าเผลอไปขับบนถนนใหญ่ล่ะ ทั้งอันตรายและอาจเจอพี่ตำรวจยืนยิ้มรออยู่ก็ได้ คำเตือนเมื่อคุณจอดรถใกล้เกินไป เคยไหม เวลาจอดรถตรงแยกไฟแดง จะต้องมีบางคันด้านหลัง หรือไม่ก็ด้านหน้าขยับเข้ามาใกล้จนแทบจะหายใจไม่ออก แต่เจ้าของรถคันหน้าที่เราเห็นกันนี้ มีวิธีการตักเตือนที่แสนจะครีเอทีฟ ใกล้นักก็ฉีดน้ำใส่ไปเลยสิ งานนี้จริงไหมไม่รู้ โดนเตือนขนาดนี้ก็ต้องถอยกันสักนิดเพื่อชีวิตที่ปลอดภัย จะว่าไปถ้ามองในแง่ดี ก็เหมือนเขาล้างกระจกให้เราเหมือนกันเนอะ ใบไม้เปลี่ยนสี คลิปนี้เราจะพาไปดูใบไม้เปลี่ยนสี แต่ไม่ต้องรอฤดูกาลไหน เพราะใบไม้ชนิดนี้จะสามารถเปลี่ยนสีได้แบบทันทีทันใด นี่คือพืชน้ำที่เดิมมีใบสีเขียว หรือสีของใบไม้ทั่วไป แต่ความมหัศจรรย์อยู่ที่มันจะสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือสีม่วงได้ภายใต้แสงจ้า คาดว่ามาจากเม็ดสีแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นกลุ่มสีม่วง แดง และน้ำเงิน ช่วยลดความถี่ของคลื่นแสง และยับยั้งการสังเคราะห์แสง เพื่อป้องกันต้นพืชไม่ให้เสียหายจากความเข้มข้นของแสงที่มากเกินไปก็ได้ อ้าว ดูกันดีๆ ไม่มีจกตา เอฟเฟกต์ไม่ต้อง ของจริงล้วนๆค่ะ ว่ายน้ำกับฝูงฉลาม ปกติถ้าเจอฉลาม ไม่ว่าจะไซส์ไหนแล้วต่างก็ต้องเผ่นเอาตัวรอด จนกระทั่งได้มาเห็นคลิปนี้นี่แหละ ถึงกับอึ้งเลย เมื่อมีมนุษย์ใจกล้าคนหนึ่งแหวกว่ายอยู่ในดงฉลามอย่างเนียนๆ ถ้าเป็นเราน่ะหรอ ลำพังแค่ฉลามบุกมาตัวเดียว ก็คงเผ่นแนบแทบไม่ทัน แต่ผู้กล้าคนนี้ยังสามารถกลมกลืนไปกับฝูงฉลามได้แบบสวยๆ แถมพวกมันก็ดูดีไม่มีพิษภัยอีกต่างหากอะนะ บางทีเบื้องหลังคลิปสวยๆ คนตรงนั้นอาจจะใจเต้นตุ้มๆต่อมๆไม่มากก็น้อยแน่ๆ แมงมุมยักษ์ หนุ่มคนนี้พบเจอแมงมุมยักษ์บนถนนแห่งหนึ่ง และเขากำลังจะโชว์ skill การพิชิตมันให้ดู จะได้รู้กันไปว่าเป็นแมงมุมสายพันธุ์ไหน ทำไมถึงได้มีขนาดมหึมาเบอร์นี้ เริ่มจากการค่อยๆเข้าไปแตะ แล้วก็ อุ๊ย มันขยับได้นิดๆแหละคุณผู้ชม แต่หนุ่มผู้กล้าก็ยังเข้าไปเขี่ยให้เราเสียวเล่นอีกรอบ ก่อนจะหยิบขึ้นมา และเฉลยว่าเป็นแมงมุมปลอมที่เอามาทำกันขำๆเท่านั้นเอง โห ตกใจหมด เล่นซะเนียนเลยนะคะ เม็ดฝนที่คืบคลาน เป็นอีกตัวอย่างของการไล่กวดที่มาแบบระยะประชิดจนคาดไม่ถึง เจ้าของคลิปซึ่งกำลังนั่งตกปลาสบายอารมณ์ ชมแสงอาทิตย์ยามเย็น โดยไม่คิดมาก่อนว่าเมฆสีเทาที่ก่อตัวจะร่วงลงมาเป็นน้ำฝนตกลงบนพื้นโลกอย่างรวดเร็ว โหย ดูนั่น หยดแหม่ๆบนผิวน้ำ ไล่เข้ามาจะถึงตัวแล้ว อ้าว อย่ามัวแต่ตกปลาเลย หนีสิคะ อยู่ไปก็เปียกเปล่าๆ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ